สวัสดีครับ คลิปนี้สั้นๆนะครับ ในโกพ่อหมอผี
I must wait.
วันนี้ไม่ได้เปิดกล้องหน้านะครับ นี้ดูภาพล้วนๆผมพามาดูพิกัดฟาร์มใหม่ของผม
No, not yet.
ใน map โอเซนนะครับ เป็นห้องวงกลมเล็กๆ ซึ่ง drop ดีมาก ม่อนเกิดรัวๆครับ
Not yet.
เราก็ ครับ ตอนนี้ก็
That ability must recharge.
ดูนะครับพิกัดฟาร์ม อันนี้เรา ฟาร์มมันอยู่ในห้องนี้ เก็บเลเวลสำหรับคนเล่ที่เลเวลหลอดเลือดเขียวนี่เปอร์เซ็นต์เลเวลขึ้นสูงไม่เหมือนผมหลอดสีแดงแล้วเพราะว่ามัน เก็บบ่อยเกินไป ก็ มาห้องนี้ได้นะครับแบบนี้ มีทั้งบอสเกิด เรื่อยๆด้วย
That ability must recharge.
นี่บอสเมื่อกี้ก็เกิดนะครับแต่ผมไม่ได้ไปนี่ครับ จะ ฟาร์มให้
No, not yet.
พี่น้องดู ครับนี่ครับ
Ability
ตีฝั่งนี้ มอนจะเกิดตรงจุดนี้แล้วก็ ตรงนี้นิดหน่อยแล้วก็มามุมนี้แล้วก็มุมบนนะครับ ก็ฟาร์มเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบร้อนฆ่านะครับ เพื่อให้ ไฟเรามันวิ่งเปอร์เซ็นต์
Death is patient.
จำนวนคิวเรา ตักช่วง แล้วมี เข้ามา
Not yet.
ฟาร์มด้วย นี่ก็ถือว่าเป็นอีกจุดที่คนไม่ได้เยอะมากนะครับ
Death is patient.
ครับ หาเรื่อยๆครับ monster
I must wait.
ส้มส้มนะ ไฟ
Death is patient.
ครับ ไม่เคยเห็นเลยตัวสี
Illusion.
แดงๆ ฆ่ายาก
My wounds mend.
ครับเกิดเรื่อยๆนะครับ จะ เห็นว่าเกิดเรื่อยๆม่อนเยอะมาก
That ability must recharge.
มาคนเดียวผมไม่ค่อยได้ ไปปาร์ตี้อะไรกับใครเท่าไหร่ เพราะว่า บางทีก็แวะไปทำงาน ด้วยแล้วก็
Give it more time.
มาเล่นด้วย ก็ไปไปมาๆโอ้โห ค้างมากแรงมาก
No, not yet.
อะไร 71 คิวแล้วครับ ตอนนี้ดูเลยครับ ตีคนเดียวนะครับ ครับ มี
Your grave
นิดหน่อยนะครับ เกิดอีกแล้วครับต่อเนื่องนะครับ
Wait.
เราปล่อยไปปล่อยให้ลูกสมุนเราจัดการไปนะครับเราไม่รีบร้อนนะครับ เพชรเขา damage ไม่ได้สูงมาก
Has come for you. No, not yet.
ฆ่าไม่ เร็วมากเราก็ ไปนะครับ นี้ น้องผมก็ทำงานไปนะครับ ค้างนิดหน่อยนะครับ แหลกๆนิดหน่อย
That ability must recharge.
ครับมอนเกิดเรื่อยๆเลยครับ ปล่อย เก็บคิวใหม่ ตรงนี้ก็มีนะครับตรงนี้ก็เกิด ครับ น้องเราทำงานไปนะครับต่อเนื่องเลยครับแบบนี้นะ ครับ
That ability must recharge.
เดี๋ยวพามาดูว่ามายังไงนะครับ
Fear not the end!
นี่ครับ แบบนะครับ ตำแหน่งที่ผมอยู่นะครับซูมนี้ครับนี่ครับในห้องนี้นะครับห้องโถงนี้ คือทางนี้ผมยังไม่ได้ไปสำรวจเลยครับห้องนี้โอเคเลยแถวนี้ก็มีแถวนี้ก็มี
I must wait, it seems.
ครับห้องโถงนี้นะครับ ก็ waypoint ของเมืองโคเซนนะครับก็มาตรงนี้ผมก็เดินมาเรื่อยๆ ครับ ใครจะลองเดินจากทางอื่นมาก็น่าจะมาได้นะครับ น่าจะอยู่ตรงนี้ครับมาทางนี้ได้71 คิวแล้วครับ
Still recharging.
ลูกน้องเราทำงานดีมากครับ เรียกว่า
Give it more time.
ดูแบบนี้สั้นๆนะครับว่าเป็น พิกัดทำมาหากินเลยครับ เราก็มาสิงสถิตอยู่ที่นี่ได้ ซึ่งแบบนี้ก่อนหน้านี้ผมก็บอกว่าตรงนี้ผมก็ใช้ฟาร์ม ไว้ใกล้นี้แล้วก็มาเจอห้องนี้ก็ เป็นอีกห้องที่ดีมาก
That ability must recharge.
ไม่มีคนเยอะ แต่หลังจากปล่อยคลิปนี้ไปแล้วอาจจะเยอะก็ได้แต่ก็เยอะก็ไม่เป็นไรครับไม่เงียบเหงานะครับ นี่ครับมา จะเห็นว่าตั้งแต่ทำคลิปมานี่ monster ไม่ขาดช่วงนะครับ มาเรื่อยๆสำหรับที่ผมมานี่แบบโอ้โหแบบแล้วก็ไม่ต้องเดินไกลด้วยเรียกว่า ปล่อยให้มันมาลุมมาครับ นี่เราปล่อยให้มันลุมดูคิวผมครับ59ครับไม่รีบร้อนคิวนะครับเทคนิคนะครับไม่รีบร้อนคิวนะครับ ปล่อยให้โกเลมแล้วก็ โครงกระดูกทหารโครงกระดูกเราทำงานไป นี่ครับตัวส้มมา ครับเราก็ นี่ครับปล่อยลูกน้องไปเรามาดูแลทางนี้ครับ นี่ โอ้โหนี่ แล้วก็
That ability must
ต่อเนื่องครับต่อเนื่อง monster มาต่อเนื่องจริงๆโอ้โห คนไม่ค่อย ตามเดินนี้ ไม่รีบร้อนนะครับ เราไม่รีบร้อนคิวนะครับ ที่ผมบอกนี่จะ100แล้วจะครบ100แล้วคนเดียวนะครับ พยายามหา map อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับโอ้โหนี่ตัวเหลืองตัวทองมาอีกแล้ว แหมใครมาเจอคลิปนี้ถือว่า โชคดีมาก
Is
ชอบก็กดไลค์ Subscribe กันบ้างนะครับ เป็นกำลังใจ เมื่อไหร่ Subscribe ช่องนี้จะถึง1,000สักทีนี่ครับ เก็บนะครับตัวนี้นะครับ เก็บนะครับนี่ครับได้7แล้วครับ มันจะเอาไปไว้เปิดตอนเราตามบอสมาบอส map นี้มาดูได้นะครับ นี่ครับ มันจะนับถอยหลังตรงนี้
Recharging.
ครับเราไม่รีบร้อนคิวนะครับ127คิวแล้วนะครับ ตรงนี้ครับ ดูตรงนี้นะครับนี่ครับ130คิว
Give it more time.
เฮ้ยอย่าขาดช่วงสิ โอ้โห
Yes.
25,000
Preserved.
ได้มา เลเวลขึ้นกันรัวๆนะครับ ครับคลิปนี้ก็
I must wait, it seems.
น่าจะถูกอกถูกใจกันนะครับ ติดตามนะครับ เดี๋ยวจะหาที่ใหม่ๆมาเรื่อยๆนำเสนอ ทีเด็ด ผมจะออกตระเวนหา ล่าขุมทรัพย์ใน Diablo Immortal ไปเรื่อยๆ แหล่งทำฟาร์มนะครับ เราสายฟาร์ม สายเพย์อย่างสนุกสนานนะครับเรา
Still recharging.
ถือเป็นเกมฟรีที่เล่นได้สนุกสนานมาก แล้วก็ไม่ได้ไป เร่งทำ leaderboard อะไรนะครับ เราเน้นออกฟาร์มสนุก เกมเล่นด้วยจอยมันสนุกจริงๆครับ ทบทวนอีกทีนะครับ map นะครับพิกัดตำแหน่งนี้นะครับ map นะครับ มาทางนี้ ทางนี้เดินใกล้กว่านะครับ เดินมาตรงมาทางนี้ก็ได้ waypoint นี้นะครับ Frozen นะครับ map ใหญ่นะครับ อยู่ตรงมุมนี้นะครับ สำหรับ ผมมาก็ Hell 1นะครับ ระดับ Hell 1
Recharging.
เรียกว่าหยุดไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่า
It seems.
มอนอาจจะตบผมตายได้นะว่า นี่ก็โอ้โห
Has come for you.
มอนมาเยอะจริงๆนะครับ เดี๋ยวหลบมามุมนี้นะครับ คลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า <laughs>